จริง อันนี้รุ่นแรกหลวงปู่ครับ ปีหนึ่งศูนย์
อ๋อรุ่นแรก
ใช่ เป็นเหรียญแรกที่หลวงปู่สร้างเป็นเหรียญ
อืม
ปีหนึ่งศูนย์
นี่รุ่นแรกรุ่นแรก
ครับ นี่ก็เก๊เยอะ
มีห่วงมีห่วงด้วย
อันนี้ผมเก็บไว้เดิมๆเลย
ครับมีห่วงด้วย
ใช่ ที่ผมใช้อยู่ติดตัวอยู่
อ๋อนี่นะครับ
ครับ นี่คือที่ติดตัวอยู่ตลอด
อืม นี่นะ
แต่คุด คุดไม่ไหว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดบางนานะ ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกนะจังหวัดปทุมธานีนะครับนี่ก็มากราบสรีระสังขารหลวงปู่เส็งกันนะครับผมนะนี่นะครับอดีตเจ้าวาดวัดบางนานะครับนี่นะ นี่เราก็ถึงกันแล้วบริเวณวัดนะครับอันนี้ก็โด่งดังนะเรื่องพญาครุฑนะครับนี่นะบริเวณรอบๆวัดนะวันนี้เดี๋ยวเราพามาชม วัตถุมงคลนะครับนะที่เป็น พญาครุฑกันด้วยนะครับทุกคนนี่ นี่ครุฑหลวงพ่อปู่เส็งนะครับนะ พญา ครุฑนะครับผมนะนี่พระคาถาบูชาพญาครุฑก็นะโมสามจบนะครับผมแล้วก็กาละ พานะ ปิปะ สะอุ อุตมังลาหินะครับนะ นี่ก็เป็นพญาครุฑ นี่เป็นพญาครุฑนะครับผมนะทุกคน นะด้านบนกราบสรีระทรงสังขารหลวงปู่เส็งนะนะครับไม่แน่ใจว่า ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนนะ ก็เรามาไกลกันเลยจังหวัดปทุมธานีนะครับ อ๋อนี่นะทุกคน สาธุครับ โอ้สาธุครับทุกคน นี่นะหลวงปู่เส็งนะครับ สรีระสังขารของท่านนะครับนะ ก็ใครที่อยู่จังหวัดปทุมธานีหรือว่าใกล้เคียงก็มากันได้นะครับทุกคนนะ นี่นะครับ มากราบหลวงปู่เส็งนะครับนะ นี่นะครับ ก็สามารถมาลอด หลวงปู่เส็งได้นะครับนี่ หลวงปู่เส็งนะครับ นะ สาธุครับทุกคนสาธุ สาธุครับสรีระสังขารของท่านนะครับ นี่นะไหนๆก็มาแล้วขอรอดหน่อยนะครับผม นะ สาธุครับทุกคน นี่ได้รอด สรีระสังขารของท่านแล้วนะครับนะ นี่ครับ โอ้เป็นบุญเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้นะก็มี เอฟ ซี ฝากเช่าวัตถุมงคลมาด้วยนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวไปเช่าให้ เอฟ ซี นะครับผมถึงที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะสำหรับบูชาวัตถุมงคลนะ นะครับไปวัดไหนก็ ผมจะแจ้งในเพจนะครับผมว่าจะไปวัดไหนนะครับก็สามารถฝากได้นะก็ได้ของแท้จากวัดเลยนะครับ นะครับราคาย่อมเยานะครับคุยกันได้นะครับ นี่เชิญเดินลอดสรีระ หลวงปู่เส็งนะครับ วัดบางนานะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลกันนะครับ นี่บริเวณ รอบๆวัดเลยอันนี้ ด้านล่างเป็นพญาครุฑนะ ไปครับเขาบอกว่าอยู่ใต้พระองค์ใหญ่นะครับจะมีจุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านล่าง นะ ไปเดี๋ยวไปกันเลย มีจุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านล่าง นี่นะครับนี่พระองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้นะ นี่พระองค์ใหญ่ ก็ ไปดูจุดบูชาวัตถุมงคลกันหน่อย อยู่ด้านล่างนี้มีไหม อ่ะมีอยู่ ย่านนะครับ นี่
เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ไม่ใช่ฮะตรงนี้เป็นที่อื่นใช่อันนี้โยมมาถวายไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟ
ตอนนี้ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ครับ อ๋อ ครับ
ของหลวงปู่จะอยู่ตรงนี้ไปอะครับ
อืมทันไหมครับ
ก็ทันเยอะโยมอันนี้อันนี้จะทัน
รุ่น อ๋อทัน ครับ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้จะทัน
อื
ตรงนี้จะทันหมดจะมีที่ไม่ทันก็จะเป็นพญาครุฑอย่างเงี้ยรุ่นสอง
ม อ๋อรุ่นสอง
ครับแล้วก็พญาครุฑปีหกห้า
ครับ
อันนี้เป็นปีห้าหกนี่ของหลวงพ่อวราปีหกสามเนี้ยจะไม่ทันครับ
อืม อืม
เนี่ยอันนี้จะทันหลวงปู่อันนี้จะเป็นครุฑปีสองสองที่หลวงปู่สร้าง
อ๋อครับ
ครับเป็นรุ่นเดียว ที่หลวงปู่เสงสร้างพระราชทานสร้างจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ๋อ นี่นะ <coughs> เป็นตู้วัตถุมงคลของทางวัดบางนานะครับนะ
ใช่ครับผมณตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋ออยู่ใต้อ่าพระองค์ใหญ่นะ
ใต้ฐานพระองค์ใหญ่ใช่ครับณตอนนี้
ใช่ครับ ครับ ก็
ที่อื่นผมไม่รับประกันนะ
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นพญาครุฑปีห้าหกนะครับนะอันนี้ที่หลวงพ่อรวยนะร่วมร่วมปลุกเสก
ห้าหกครับ มันรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อคูณ
อืมนี่มีรอยจานมือหลวงพ่อรวยด้วยนะ
แต่ทั้งหมดยี่สิบสี่เกจินะครับ
ครับอ๋อยี่สิบสี่เกจิทั้งหมดที่ร่วมปลุกเสก
ใช่ครับแต่ที่เรารู้จักกันเลยคือรวยเพิ่มพูน เขาก็เลยเอาสามเกจินี้มาตั้งเป็นชื่อรุ่นนี้
อืม อ๋อรวยเพิ่มพูน
ใช่
ครับ
รวยเพิ่มพูน
อันนี้พันห้าใช่ไหมครับหลวงพี่อ๋อนี่
ใช่ครับ
พันห้าแล้วอันนี้ก็เป็นพญาครุฑรวยมหาเศรษฐีนะครับ
หลวงพ่อวราปลุกเสก
อ๋อนี่หลวงพ่อวราปลุกเสกนี่เท่าไหร่ครับ
องค์ใหญ่สองพันครับองค์เล็กพันเจ็ด
สองพันองค์เล็กพันเจ็ด
ครับ องค์เล็กก็คือเด็กกับผู้หญิงเนาะองค์ใหญ่ก็คือผู้ชายเพราะว่าถ้าใช้องค์เล็กแล้วมันจะไม่เห็น
อืม ครับ
ครับ
ก็ลงยาไม่ลงยาก็ราคาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นทองทิพย์ลงยาอันนี้เป็นกระไหลทอง
อ๋อ
ครับผม
ครับอืม อ่ะมาดูอันนี้รุ่น
อันนี้รุ่นมงคลเศรษฐีอันนี้จะเป็นนำเลิกครับผมเนื้อเนื้อปีกเครื่องบิน
ครับอ๋อนำเลิก
สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
อืมเห็นนะ
ใช่
อันนี้ทันไหมครับหลวงพี่
ไม่ทันครับ
ไม่ทันใช่ไหม
อันนี้คือใหม่ล่าสุดคือนำเลิกของรุ่นนี้โยม
ใหม่ล่าสุด อ๋อนำเลิกรุ่นนี้
อ่า
พญาครุฑ
ใช่ครับรุ่นมงคลเศรษฐี
มงคลเศรษฐีนะครับอืม
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่ทันใช่ไหมครับ
อันนี้คือรุ่นที่ทันรุ่นแรกปีสองสองหลวงปู่เสง
อ๋อ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่เหรอครับตรงนี้
ก็อันนี้อยู่สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้านะ
แล้วองค์นี้จะอยู่สองหมื่นแปด
อ๋อสองหมื่นแปด
ก็จะอยู่ที่ความสวย
พร้อมเลี่ยมเลย
ใช่ครับความสวยมันจะไม่มีอะไรเยอะตำหนิร่องรอย ของการผ่านใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเก๊มีออกไหมนะ
โอ้โหเยอะครับ
เยอะแหละ <laughs> ครับ
เก๊ยี่สิบเองโยม แล้วเก๊นี่แบบโอ้โหเก๊เฉียบเฉียบอ่ะ
อ๋อครับ <laughs> แล้วก็มี
โอ้โหผมไปเดินดูท่าพระจันทร์นี่ผมแทบร้องเลยอ่ะ
ครับ <laughs> ก็จะมีหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นอันนี้ก็แท้ทันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ทันครับผมทันทัน
รุ่นรุ่นอะไรครับนี้
อันนี้เขาเรียกนารายณ์ทรงครุฑนะฮะ
หน้าลายทรงครุฑ
ใช่ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่เสง
อืม
ด้านหลังจะเป็นนารายณ์ทรงครุฑ
นี่มีสองเนื้อด้วยกัน
เนื้อเดียวเนี่ยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ผิว
เนื้อเดียวใช่ไหมอ๋อตรง
บางทีเราตั้งโชว์ไว้เปล่าๆอย่างเงี้ยเขาก็จะออกดำโดนแดดโดนลมอันนี้จะอยู่ในซองเงี้ยความเก่ามันก็จะไม่ไม่ไปไหน
ครับ อืม อ๋อ อืม
สีสันมันก็จะอยู่ มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ครับผม
อ่า
อันนี้ชุดนี้ทันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับทันทั้งหมดครับ
นี่รุ่นอะไรครับ
อันนี้สร้างกุฏิปีสองหนึ่งครับ
อ๋อสร้างกุฏิปีสองหนึ่ง
สร้างกุฏิ ใช่เพราะกุฏิกุฏิเก่าอ่ะไฟไหม้
ครับ
แล้วก็สร้างกุฏิใหม่ปีสองหนึ่ง ครับผม
อ๋อเท่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่เหรียญละพันห้าครับโยม
อ๋อเหรียญละพันห้าใช่ไหมแท้ทันนะครับ
ใช่ครับ ประกันเลยครับ
อืม
ประกัน
หลวงปู่เส็ง
ตรงนี้ไม่เสียชื่อวัดแน่นอน
ครับ <laughs> อยู่อยู่ที่เดียวกับวัดเนาะ
ครับ หมู
แล้วอันนี้
หมูนี่ปีสองหนึ่ง
อ๋อปีสองหนึ่ง
สองหนึ่งหลวงปู่สร้างนะสร้างก่อนคุดหมู
อืม
แล้วก็คุด
อืมสร้างหมูก่อน
ครับผม ใช่หมูก่อน หมูปีสองหนึ่งหมูเล็กหกพัน
หกพันอันนี้
หมูใหญ่แปดพัน
แปดพันนะ
ใช่ครับ
นี่เป็นหมู
ครับ
แล้วพระปิดตาครับ
พระปิดตาของหลวงปู่เส็ง เขาเรียกปิดตายันยุ่ง หลวงปู่เส็งครับผมเป็นเนื้อนวะ
อืม ครับ เนื้อนวะนะ
เนื้อนวะ อยู่สามพันเก้าครับ
สามพันเก้านะครับ
ครับผมนั่นก็หายากเหมือนกัน
อืม หายาก
ใช่อันนี้หายาก
<laughs> ครับอืมนี่
ก็จัดว่าเป็น
ก็
rare item เหมือนกันหายาก
เอ่อมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วก็
ครับแต่ที่ทันเลยก็นี่เลยครับ ปีหนึ่งแปด
อ๋อปีหนึ่งแปดนี่นะ
ใช่แต่ว่าสำคัญอยู่ตรงนี้
โอ้
เซตนี้คือทีเด็ดเลยฮะ
ครับ
ครับผมทันหลวงปู่ทั้งหมด
<laughs> มี อ๋อ
ครับ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้อยู่ที่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะเนี่ยอันนี้นะ
ครับผม คุดปีสองสองหมูปีสองหนึ่งแล้วก็มีเสือสิงห์กระทิงแรด ครับผมแล้วก็มีเหรียญพิเศษของหลวงปู่
อ๋อครบเลย ครับ
ครับ
อืม
นี่ครบชุดเลย
อืม
แต่ข้างในนี่ไม่รู้มีอะไรอีกหรือเปล่านะ ครับ
<laughs> ที่อยู่ข้างในนะมวลสารครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าถามคนเก่าๆเขาบอกว่ามีตะกรุดหลวงปู่แต่แต่ผมก็ก็ถามเขาผมไม่รู้ไง
อ๋อ อ๋อครับ
ไอ้จะแกะก็ใช่เรื่อง
<laughs> ครับและ
ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์
ใช่ <laughs> แล้วก็มีรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นใหม่
ครับรุ่นใหม่อันนี้ผมไม่รู้พิธี
ปีหกห้าอ๋อไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่รู้ผมพูดไม่ได้ผมไม่รู้
ครับอ๋อ
มันเหมือนโยมสร้างถวายอ่ะ
อืม
ซึ่งผมไม่รู้
ครับ
ครับ
โอเคอันนี้เป็นเป็นตะกรุดเหรอครับทันทันไหม
ใช่เป็นตะกรุดโทนครับครอบจักรวาลหลวงปู่
ทันไหมครับเดี๋ยว
ทันครับป
ทันใช่ไหมี
ปีสองหก
สองหก
ครับผมสองห้าสองหกประมาณนี้ฮะ
อืม นี่ไงอันนี้ชุดนี้ทันหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทันทั้งหมดครับใช่
ทันทั้งหมด แล้วก็มีล็อกเก็ตนะเป็นรูปภาพ
ครับอันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ครับ
อืม
เก๊ก็เยอะนะอันนี้เก๊ก็เยอะ
ครับ นี่
แต่ผมไม่แน่ใจว่าใครใครเป็นคนจานนะครับผม
อืม
แต่แท้ทันแน่นอน
แท้ทัน
ครับผม
นี่แหละเป็นภาพ
แล้วก็อันนี้นี่คนเมืองเพชรนิยมนะประหลัดขิกลิงอุ้มประหลัดขิก
อ๋อ ลิงอุ้มประหลัดขิก
ใช่นี่ก็เก๊ไม่ธรรมดาคนเพชรมามามาเอากันมานิมนต์ไปใช้อยู่เรื่อยครับ
<laughs> อ๋อครับ
คนเมืองเพชรเขาชอบ
ตะกรุดนี้เท่าไหร่ครับผม
ตะกรุดนี้อยู่สามพันครับ
สามพันใช่ไหมแล้วอันนี้
ใช่อันนั้นอยู่สองพันห้า
สองพันห้าแล้วรูปถ่ายอะครับ
รูปถ่ายก็บานละสองพันห้า
วันละสองพันห้าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีพระกิ่งด้วยพระกิ่งนี่
ใช่ พระกิ่งสามพัน
สามพันนะ
ใช่พระกิ่งนี่ก็หายากแล้วก็ลึกด้วยฮะ
อืมปีไหนครับ
ปีประมาณหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผมประมาณนะ
อืม
เพราะว่าเยอะอะบางสิ่งบางอย่างผมก็จำไม่ได้
ครับ
บางสิ่งบางอย่าง
ก็คือแท้ทันยังมีอยู่ที่นี่นะหลายรุ่นเลยครับ
ยังมีครับแท้ทันยังมีอยู่จริงอันนี้รุ่นแรกหลวงปู่ครับปีหนึ่งศูนย์
อ๋อรุ่นแรก
ใช่เป็นเหรียญแรกที่หลวงปู่สร้างเป็นเหรียญ
อืม
ปีหนึ่งศูนย์
นี่รุ่นแรกรุ่นแรก
ครับ นี่ก็เก๊เยอะ
มีห่วงมีห่วงด้วย
อันนี้ผมเก็บไว้เดิมๆเลย
ครับมีห่วงด้วย
ใช่ ที่ผมใช้อยู่ติดตัวอยู่
อ๋อนี่นะครับ
ครับนี่คือที่ติดตัวอยู่ตลอด
อืม นี่นะ
แต่คุดคุดไม่ไหว
<laughs> ครับ
คุดไม่ไหวอันนี้ยังพอได้
อืม อันนี้ก็เป็นตู้วัดโดยตรงเลยครับหลวงพี่ครับอ๋อครับแล้วเซตนี้มาเป็น
ใช่ครับผม อันนี้จะเป็นชุดค้าขายอะครับใช่เป็นปิดพระสังฆจายขี่หมูนั่งบนหมูเนาะ
ค้าขายใช่ไหมอืม ครับ
แล้วก็พระปิดตาแล้วก็เป็นพระพุทธ เนี่ยครับ
อืม
นี่ก็ปีสองแปดนะฮะ
อืม
ปีสองห้าสองแปด
สองแปดนะ
ครับเนี่ยเขาก็จะมีชื่อชื่อแต่ละองค์อยู่ หลวงปู่เส็งจันทรังสีวัดบางนาอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมรุ่นพิเศษ
อืม ครับ อืมโอเค อันนี้ก็รุ่นแรกเหมือนกันหลวงพี่ รุ่นแรกนะ
ใช่ครับ
ใช่รุ่นแรก
ใช่ครับรุ่นแรกก็คือจะไม่ค่อยสวยอะรอยดำๆที่องค์พระอย่างเงี้ยก็ราคามันก็จะลดหย่อนลงไป
อืม อืมนี่รุ่นแรกวัดบางนา
ใช่ครับเหรียญแรกที่หลวงปู่สร้างอันนี้ก็เป็น
ครับ รูปเหมือนนะครับ
รูปหล่อ ปีหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เป็นรูปหล่อรุ่นแรกเหมือนกันครับของหลวงปู่ใช่
อ๋อรูปหล่อรุ่นแรก
มีผงอธิเจแล้วก็อุตกุฏ ใต้ฐาน
อ๋อ ครับ อืม
ครับผม
ก็มีหลายรุ่นเลยแล้ว <coughs> เป็นพระสมเด็จเนี่ยครับ
พระสมเด็จก็เยอะครับ แต่ผมจำปีไม่ค่อยได้ฮะ
อ๋อนี่นะ
เพราะว่าหน้าตาเขาเยอะแล้วเขาหลายรุ่นนะฮะ
ครับ
ผมผมจะจำปีไม่ได้เลย
อืม มีให้เลือกหลายเลย
ครับ
อันนี้ก็ส่วนนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับหลวงพี่สองร้อยปี
ทันหมดนะฮะ
ทันหมดอ๋อนี่ทันหมด
ทันหมดอันนี้ปีสองเจ็ดฮะ
ปีสองเจ็ด
ใช่ทันครับสมโภชแล้วนะปีสมโภชรัตนโกสินทร์สองร้อยปีปีสองเจ็ดฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นชุดค้าขายแล้วก็มีคราบน้ำมนต์ ครับ
นี่ทันทัน
<coughs> ทันเลยครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่สามพันห้า
สามพันห้านะได้ทั้งชุด
ใช่ ทั้งชุด
อืม โอ้
แล้วก็มีหงส์
ตู้ที่นี่ทันหมดเลย
มีหงส์ นี่อันนี้ออกมาจากกุฏิหลวงปู่เลยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
นี่เจ้าว่าก็ถือออกมาเลยสมเด็จปีหนึ่งหนึ่งนะ
ปีหนึ่งหนึ่งนะ
สร้างเขื่อนใช่ครับ
อ๋อรุ่นสร้างเขื่อน
สร้างเขื่อน ไม่ใช่เขื่อนปัจจุบันนะคือยกดินขึ้นมาเฉยๆฮะ
ครับ อืม
ใช่แล้วเขื่อนปัจจุบันนี่มาสร้างที่หลัง
อันนี้ก็รุ่นหนึ่ง
อันนี้เป็นเหรียญแอปเปิลครับ
เหรียญแอปเปิล
ใช่เหรียญแอปเปิล
นี่นะ
เหรียญแอปเปิลอันนี้จิโกใหญ่
อ๋อจิโกใหญ่
ปู่ หนึ่งในแปดสิบสามเหรียญนะ
ครับ
จิโกใหญ่หลวงปู่เสง
สร้างแปดสิบสามเหรียญใช่ไหมโอ
ใช่ครับ
้
สร้างน้อย
สร้างน้อยด้วย
แต่ก็เริ่มเยอะแล้ว
ครับ
<laughs> พักหลังไม่รู้มากันหลายชักเยอะ
<laughs> มาจากไหนไม่รู้นะ ครับ
บอกสร้างแค่แปดสิบสามเหรียญนะทำไมมันชักเยอะแล้ว
อืมอันนี้ก็เป็นรุ่นย่อยๆนะครับหลวงพี่
ก็ก็ไม่ย่อยนะครับอันนี้ก็คือจะอยู่ในฐานใช่ครับ
เป็นพระหลักเลยนะ อ๋ออยู่ในฐาน
เนี่ยครับจะอยู่องค์นี้
องค์นี้อ๋อองค์นี้เลย
ใช่ครับผม
แต่นี่เป็นเนื้อ
อันนี้เหมือนเขาไปชุบฮะ
เป็นชุบใช่ไหม
ชุบหรือล้างประมาณนี้ครับ
ความจริงต้องเป็น
ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ครับผม
ลมดำแบบนี้
อันนี้เขาชุบหรือล้างผมไม่แน่ใจ
อืม
หรือว่าอาจจะเพราะเขา
นี่
มันเลอะเทอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่ครับผมต้องอย่างนี้
อ๋อต้องเป็นแบบนี้เลยนะอืม อืม ใครสนใจ
แต่อันนี้ถ้าเอาออกข้างนอกถุงนะผมว่าก็น่าจะกลับน่าจะดำ
อ๋อกับดำเหมือนเดิมนะ
ครับ อันนี้อยู่ในถุงนี่นี่เริ่มมาแล้วเนี่ย
ปีสองห้าสองเจ็ด
ได้ครับผม
อ่ามามาสามารถมาชมได้
มากราบสักการะหลวงปู่แล้วก็แวะมาชมได้ถวายสังฆทานได้
ครับ อืม
ครับถ้าฐานพระใหญ่
ที่วัดมีจัดส่งไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมต้องมาดูที่วัด
ทำไม่เป็น แล้วอีกอย่างหนึ่งผมกลัวแบบ ถ้ามาดูเองกับส่งกลัวมันจะไม่ชอบอะครับ
อ๋อ ครับอ๋อโอเค
ใช่ เพราะว่าบางคนก็ชอบสไตล์ไม่เหมือนกัน
นะ อ่า
ความเก่าความ
นะ
เนี่ยอย่างอย่างอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาส่องเอาว่าเราชอบสไตล์ไหน
ครับ
ครับ
อืมต้องต้องมาดูเองที่วัดนะทุกคนนะ
ต้องมาดูเองครับเนี่ยอันนี้ผิวสวยนะแต่อันนี้คือผิวหิ้งเนี่ยแล้วแต่คนชอบก็คืออันนี้เพิ่งเลี่ยม
อืม
ยกมาจากหิ้งเลยแล้วก็มาเลี่ยม
อ๋อ
แต่อันนี้คืออยู่ในในถุงในซีลอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาเลี่ยมนะฮะ
อืม ครับ
ความสะอาดความสวยความคลาสสิกก็จะต่างกัน เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบ
อืม นี่นะ
ครับผม
ก็สามารถมามาได้ที่วัดนะครับ
ใช่ครับ
นะครับทุกคน
แต่คืออันนี้ผมเลี่ยมหมด
ครับ
กลัวเดี๋ยวตกนะ
ได้
ตกแล้วจะเสียหายเยอะ
โอเคเดี๋ยวสององค์นี้นะครับเดี๋ยวเอาสององค์นี้ละเหลือเหลือองค์เดียวนะก็มีเรื่อยๆนะมาสอบถามไปที่นี่นะ
มีครับ
มีนะฮะเออ
เอาที่เจ้าวาดแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่
ครับ อื เดี๋ยวบูชาไปให้ เอฟ ซี นะครับสององค์นะครับนะ นี่นะครับ อ่ะวันนี้ก็มีโอกาสนะไปได้ได้ไปวัดบางนามานะครับผมนะก็ได้เช่าวัตถุมงคลนะครุฑนะ มาให้ เอฟ ซี นะครับผมนะนี่นะครุฑ นะครับผมวัดบางนานะครับผมนะ หลวงปู่เส็งนะครับผมนะนี่ ขึ้นชื่อเลยสำหรับครุฑนะครับผมนี่อันนี้ก็เช่ามา หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยกันนะจากที่วัดเลยนะครับ นี่นะก็ นี่ด้านหลังปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ หก นะครับผมนะ นี่มีโค้ด มีโค้ดตอกอยู่ด้านล่างนี้ เนี่ยนี่ด้านหลังนะครับนะ สวยๆเลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะได้ไปวัดบางนาครั้งแรกก็ จาก เอฟ ซี นี่แหละครับนะนะครับผมก็เลาะไปทัวร์ก็เพิ่งได้ไปครั้งแรกเลยนะสำหรับวัดบางนา นะครับปทุมธานีนะครับผมนี่ นะครับ ก็ได้เช่าหา มาให้ เอฟ ซี นะก็ ให้ เอฟ ซี ได้เลือกเลยนะครับวิดีโอคอลหา เอฟ ซี นะให้ เอฟ ซี ได้เลือกเลยนะครับผมว่าจะเอารุ่นไหนนะ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับนะสำหรับครุฑเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับผมได้มาสอง นะนี่ได้มาสองนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ พระอาจารย์บอกว่าเก เกเยอะมากตอนนี้นะ นะครับแล้วก็ที่วัดเนี่ยก็มีหลายๆรุ่นเลยที่ทันหลวงปู่ นะครับตั้งแต่รุ่นแรกนะรุ่นแรกก็ยังมีนะก็ ลองไปดูที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดกันได้นะครับผม นะครับนะใต้พระองค์ใหญ่นะครับผมก็จะมีจุดบูชาวัตถุมงคลนะส่วนปัจจัยที่ได้บูชาบูชาวัตถุมงคลนะ ก็จะหยอดตู้วัตถุมงคลเลยนะครับผม นะครับนะ ผมไปก็หยอดที่ตู้วัตถุมงเอ่อหยอดหยอดที่ตู้บริจาคนะครับผม นะพระอาจารย์ให้หยอดที่ตู้บริจาคเลยนะครับนะ นี่เป็นพญาครุฑนะครับผมนะ สำหรับวัดบางนา นะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าว่ามีพญาครุฑนะที่วัดบางนานะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชื่นชอบครุฑ นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ มีอยู่องค์หนึ่งของ หลวงพ่อพัดนะก็ ให้แม่ได้ห้อยไว้อยู่นะก็ นี่ มีโอกาสได้รู้จักนะวัดบางนานะนี่พญาครุฑก็ไปรีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับก็ ใครที่มีโอกาสได้ไปวัดบางนานะก็ สามารถนะนะไป ลอดสรีระสังขารของหลวงปู่เส็งกันได้นะครับผมนะ นะครับผมก็ ไปลอดนะตามคลิป นะครับผมที่ได้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่พญาครุฑ นะครับผมนะสวยๆเลยนะนี่บูชามาองค์ละพันห้านะครับ จากวัดโดยตรงนะครับนะนะ ก็ระวังของเก๊ด้วยนะครับทุกคนนะพระอาจารย์บอกว่า ทุกวันนี้เก๊เยอะมากนะครับผมสำหรับ ครุฑของวัดบางนานะครับนะนะ นะเนื่องจากเป็นที่นิยมนะครับนะ อืม นี่นะครับ นะอ่ะก็แถมนิดนึงแถม หลวงปู่ดูนะครับนี่ที่ไปเช่ามาให้ เอฟ ซี นะ วัดสแกนะครับก็ได้ไปวันเดียวกันเลยนี่นะหลวงปู่ดู นะครับก็โอ้วันนั้น ไปคนเยอะมากทุกคนนะ สำหรับหลวงปู่ดูนะ คนเยอะมากนี่ ก็ได้เช่ามาให้ เอฟ ซี นะนี่สองร้อยบาท นี่นะปีสองพันห้าร้อย หกสิบ สี่ นี่ นะปีก็ หกสี่นะก็หลายปีแล้วนะครับผมนี่ที่ระลึก นะ ในการ ปฏิบัติธรรมนะ นะครับก็เอามารวมกันในคลิปนี้นะครับผมนะ นะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายรีวิวมานะเพราะว่า เคยถ่ายไปรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับ วัดนะหลวงปู่ดูนะครับผม วัดสแกนะนี่ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อร้อยองค์นะนี่โอ้สวยๆเลยนะครับ นี่นะ อันนี้องค์ละสามร้อยพร้อมเลี่ยมนะทุกคน นะครับจะไม่ได้จะไม่ได้กล่องมานะจะแท้จากวัดแน่นอนนะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แท้จากวัดแน่นอนนะนะครับ เพราะว่าที่วัดมีทั้งเลี่ยมแล้วก็แบบ ใส่กล่องก็มีนะถ้าใครชอบแบบใส่กล่องก็สองร้อยบาท นะครับแต่ถ้าพร้อมเลี่ยมมาเลยเนี่ยก็สามร้อยบาทนะเก็บผิวอย่างดีนะ นี่นะครับ นะ ก็พา เอฟ ซี มาชมกันนะครับนี่สำหรับ นี่วัดบางนานะครุฑนะครับนะ นี่นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับผมสำหรับวัดบางนานะครับใครที่ชื่นชอบนะ พญาครุฑ นะก็ก็อยากได้แท้จากวัดก็ไปเช่าที่วัดเลยนะครับผม นะครับยังมีให้เก็บสะสมกันอยู่นะ สำหรับรุ่นที่แท้ทันกับ รุ่นใหม่ที่ สร้างมานะตามวาระนะครับผมแต่ มีเหมือนกันที่ ไม่ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะนะครับนะครับก็แท้จากวัดนะลองไปเลือกรุ่นดูแล้วกันนะครับผมนะ นะครับนี่พญาครุฑสวยๆเลยนะ ด้านหลังนะครับ ก็ลองเก็บงานวัดสร้างดูนะครับผมนะ งานที่วัดสร้างนะครับผมไม่ใช่เซียนหรือว่าเกจิ อ่าอ่าไม่ใช่เซียนหรือว่าที่มาขอฝากสร้างนะ นะครับก็ ลอง ไปศึกษาลองไปถาม นะข้อมูลจากทางวัดดูก็ได้นะครับผมนะ นี่เลยก็นี่ฝากมารับชมกันนะสำหรับวัดวัดบางนานะ นี่เลยหลวงปู่เส็งนะครับนะ นี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับ